สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนค่ะ วันอังคาร ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ ชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นโดยคู่คนวิ่งลูดเนาะค่ะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นทุกคน มีเข้าไม่หลุดนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะสำหรับฮานอยมัดรวมนี้ทุกคนสามารถใช้ได้ตั้งแต่ฮานอยเช้าจนถึงฮานอยเย็นแต่นะคะ ทุกคนมีแต่ด้วยนะ ถ้ามันหลุดตั้งแต่เช้ามานะคะ ทุกคนคะกะป้อเป็นชมคนที่ตามพี่น้อง หรือทุกคนอยากจะมาฮานอยตอนเย็น ถ้าหลุดตอนเช้าหมด อยากมาฮานอยตอนเย็นมาลุ้นดูก็ลุ้นดูสักหน่อยสองหน่อย ถ้าไหลค่อยไหลต่อนะคะทุกท่าน เรามาดูวันที่สิบกันก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด วันที่สิบรู้สึกว่าจะแตกไปจนถึงฮานอยเย็นเลยนะคะ ทุกคนนอยเช้ามาเจ็ดสองเจ็ดสองสามสองเด้งนะคะ ทุกคนมาเลขเด่นประจำวันเลยวันนี้สองเจ็ดเจ็ดสองทุกคนค่ะสองเด้งบนล่างนะคะนอยเช้านอย เอส ดี มาสอง สองสี่เก้าห้าสามเด่นมา เก้ากับสองนะคะสองมาหลักร้อยเข้าคู่เก้าสี่สี่เก้าเป็นคู่ที่ใจชอบด้วยนะ ทุกคนนอยอาเซียนนะคะมาห้าห้าหนึ่งสองเจ็ดเด่นมาสองเข้าคู่สองเจ็ดอีกครั้งหนึ่งมาตัวเดียวกับนอยเช้านอยสตาร์มาสองศูนย์สี่แปดศูนย์หลุดนะคะนอยทีวีมาหกเก้าเก้าเก้าแปดเก้าเด้งทุกคนจะจับคู่หลุดเก้ามาสามเด้งเลยนะคะ ทุกคนนอยท้องถิ่นมาสามแปดเก้าห้าหกเก้ามาอีกรอบนะคะ ทุกคนแปดเก้าเก้าแปดก็ไม่ได้จับให้ทีนี้ไปเด้งอะไรอีกนะคะ ทุกคนคะไปเด้งนอยกิจทุกคน เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าล่างนะคะแล้วก็เก้าห้าห้าเก้านอยปก เก้าสองสองเก้านอยปกบนนะคะเก้าห้าล่างเนาะทุกคนอืมเวลาไหลไหลเป็นตะย่านพี่น้อง เวลาบอกเขาบอกเขาจักคูพี่น้องค่ะวันที่แปดกับวันที่เก้า บอกเขาจะคุยเลยนะพี่น้องเขาจะตูเด่นนะคะ ทุกคนโอ้นี่แหละเนาะพี่น้องการแนวแนวทางเนาะค่ะ เอาวันที่สิบเอ็ดนะคะ ทุกคนจากที่เราทำฮานอยมาฮานอยแยกมาให้เนาะค่ะทุกคนแล้วจะเอาผลรวมของเขามาคิดนะคะ ก็คือเลขห้ากับเลขสาม ตัวเลขบางคู่อาจจะเหมือนกัน ตัวเลขบางคู่ก็ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับดุลพินิจว่าทุกคนจะชอบไหมนะคะ ใจก็ไม่ได้จับเข้าทุกวันนะทุกคนบางวันก็หลุดเข้าป่าเหมือนกัน ห้าค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสี่สี่ห้า สามค่ะ สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามเก้าเก้าสามนะคะทุกคน คู่ตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี ค่ะห้าสามสามห้า สามห้าห้าสามเนาะค่ะ คู่ที่ชอบนะคะใจชอบสามเจ็ดเจ็ดสามชอบก็ค่อยตามตามใจนะคะทุกคนไม่ชอบทุกคนสามารถเลื่อนผ่านได้เลย เพราะว่าแนวทางเราก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนก็เหมือนที่ใจว่าแนวทางไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคน โปรดพิจารณานะคะใช้วิเคราะห์ โปรดพิ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณนะคะทุกคนค่ะคือสิเว้ายากเนาะพี่น้องแอดมินก็ได้โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอาสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ฮานอยมัดรวมนะคะใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีโชคโชคมันมันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า